เหล็กหลุดทำยังไงสำหรับคนที่จัดฟันแบบติดเหล็กนะครับ เดี๋ยวนี้เล่าให้ฟัง อย่างแรกถ้าแบล็กเก็ตหลุดเนี่ยง่ายๆเลยมาให้หมอติดก่อนเลย เพราะว่าถ้า delay ไปเนี่ยอาจจะทำให้การจัดฟันช้าลง ต่อมานะครับลวดจัดฟันนี่ เส้นตรงนี้เนาะเส้นใหญ่ๆตรงเนี้ยถ้าเป็นลวดรุ่นแรกๆที่ยังนิ่มๆอยู่เนี่ยลองเอามือจับใส่ดูถ้าใส่ได้ก็โอเค แต่ถ้าช่วงหลังๆเป็นลวดแข็งๆแล้วเนี่ยก็คงต้องมาให้หมอใส่ให้แล้วล่ะ อันต่อมาก็คือยางจัดฟันไม่ว่าจะเป็น O-ring เป็นเม็ดหรือว่าเป็น chain ที่ใช้ดึงฟันนะครับถ้าอันนี้หลุดก็ต้องรีบมาให้หมอใส่เลยไม่งั้นเดี๋ยวฟันมันจะเสียหายได้ ต่อมานะครับหมุดดึงฟันแบบนี้นะครับถ้ามันหลวมหรือว่ามันเจ็บเนี่ยถึงวันที่นัดแล้วก็ให้บอกหมอด้วยอาจจะต้องเอาออกก่อนนะครับ แล้วก็ใบยกฟันสีฟ้าๆนะครับที่ติดไปบนฟันแล้วทำให้ฟันมันลอยขึ้นเนี่ยถ้ามันแตกเนี่ยก็ต้องเคี้ยวอย่างระมัดระวังเนาะอาจจะเข้ามาติดหรือว่าจะรอให้ถึงวันนัดแล้วค่อยติดใหม่ก็ได้ครับสุดท้ายลวดมัดฟันเส้นเล็กๆที่มัดไว้ในฟันแต่ละที่เนี่ยถ้ามันมีการหลุดหรือมีการแบบแทงแก้มแทงเหงือกมันก็จะเจ็บหรือรำคาญใช่ไหมถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยเอาขี้ผึ้งแปะไว้ก่อนจะได้ไม่เจ็บไม่รำคาญแต่สุดท้ายวันที่มาหาหมอนั้นก็แจ้งหมอหมอจะได้ตัดออกแล้วก็มัดให้ใหม่นะครับ หมอฟูได้รักจัดฟันที่นี่ไม่มีผิดหวังครับ